ในชีวิตมนุษย์คนหนึ่งนี่นะครับ เขาจะต้องผ่านการลงมือทำอะไรไปมากมายนะครับไม่ใช่ว่า วันๆไร้สาระไปวันๆอย่างผมนี่ <laughs> นี่ก็ เป็นการทดลองอีกแล้วนะครับจริงๆมันไม่น่าทดลองนะครับเพราะว่า คนที่เขาเป็นแล้วเขาก็สอนผมมาเยอะแยะนะแต่ว่าผมก็อยากจะรู้ไงนะว่าถ้าเกิดว่าเรา ปลูก ผักสลัดนะครับในถุง ไปพื้นที่เล็กๆอย่างเงี้ยมันจะเล็กแบบบอนไซหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ ปรากฏว่า ผลที่ผมทดลองทำแล้วได้นะครับก็คือมันตายครับ มันไม่ได้แคะนะมันตายเลยนะครับ ก็คือเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยใบมันเริ่มเหลืองมาเป็นอาทิตย์แล้วล่ะแต่ว่าผมก็อยากจะดูว่า มันจะตายจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ มันไม่เหมือนพวกไม้ ยืนต้นที่เรามาปลูกในภาชนะเล็กๆแล้วมันจะมีขนาดเล็กลงใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นในกรณีที่ผักที่มันมีอายุสั้นพวกเนี้ย มันจะตายนะครับ เนี่ย เหลืองทุกถุง หุงขึ้นหม้อไม่ใช่แล้วนั่นมันข้าวมาบุญครองตึง <laughs> นะครับแล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งเวลาเราปลูก พวกผักในภาชนะนะครับ เราจะต้องคอยระวังด้วยว่า ใบมันเต็มภาชนะแล้วเนี่ย เวลาเรารดน้ำอ่ะ น้ำมันจะไม่ลงไปในภาชนะนะครับทำให้ บางทีมันจะเหี่ยวนะครับเหี่ยวกับตายนี่มันไม่เหมือนกันนะครับถ้าเหี่ยวเนี่ยคือใบมันจะสลด ดูแบบเอ๊ะปอแปะปอแปะอะไรอย่างงี้นะแต่เวลามันตายนี่มันคือมันเหลืองเลยนะแล้วก็ใบค่อยๆเสียไปทีละใบทีละใบไปเรื่อยๆนะครับ ก็ สรุปได้ว่า ไอการปลูกด้วยถุงเพาะเนี่ย ผมว่ามันไม่ work นะ ถ้าจะซื้อกระถางมันอาจจะดูลงทุนเยอะกว่าแต่ว่าถุงเพาะเนี่ย จะใช้ได้ประมาณ2ปีเพราะว่าผมใช้มา2ปีแล้วนะครับมันก็จะเริ่มพอยกปุ๊บก็จะขาดนะครับเพราะว่ามันเปื่อยแต่ถ้าเป็นพวกกระถางเนี่ยนะอย่างกระถางพลาสติกเนี่ยนะ ใบนี้นี่น่าจะอยู่มาเป็น10ปีแล้วนะ ก็ยังใช้ได้ดีอยู่เลยนะครับสำหรับกระถางพลาสติกนะครับแต่ว่าเราอย่าไปกระทบกระเทือนอย่าไป ทำอะไรรุนแรงกับมันมันก็ใช้ได้เรื่อยๆนะ ส่วน นี่ก็มีตัวอย่างที่ตรงนี้กระถางนี้รดน้ำไม่โดนนะครับมันก็เลยเหี่ยวครับ มันก็จะไม่เหลืองอย่างนี้นะนี่คือตายเหลืองนี่คือตาย นะครับ มันจะคนละอาการกัน แต่ก็พอจะสรุปได้ว่า ปลูกผักเนี่ยใช้ภาชนะเล็กๆไม่ได้นะครับต้องใช้อะไรที่มีขนาดใหญ่กว่าต้นมันอะ แล้วก็ถ้าปลูกในภาชนะเล็กๆเนี่ย พอต้นมันใหญ่กว่าภาชนะก็ตัดกินได้แล้วนะครับมันจะไม่โตไปกว่านี้แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น <sighs> การทดลองโง่ๆ <laughs> อย่างหนึ่งนะครับแต่พอดีมันก็มีถุงเพาะอยู่ด้วยไงแต่ผมว่าผมก็ทิ้งหมดแล้วล่ะเพราะว่ามันเปื่อยหมดละ ใช้ได้แค่ ปี2ปีเองนะครับ